ชอบหรือใครครับ
ผมเป็นนักบอลครับติดทีมเยาวชนของลิเวอร์พูลอยู่ครับ ยังไม่มีครับ
ใช่
ไม่มีครับ
ผมมีกำลังคุยอยู่ครับผม
เป็นผู้ชาย
เดียวกันครับ
จีโอไปไหนครับ ให้จีโอมาตอบเองดีกว่าครับผม
จะกลับมาถ่ายคลิปอีกปะเนี่ย
กลับไปครับ
สวัสดีครับ พวกเรา Life of Bow
ผมกำลังจะขึ้นม.4 ครับ
อยู่ม.5 ครับ
ผมม.1 ครับ
ผมม.5 ครับ
ผมม.6 ครับ
แก
แก
ประมาณ173ครับ
176 ครับ
160 165ครับ
180ผู้เล่น172ครับ
170ครับ
เตี้ย
ยังโตอีก
โตอีกกับดุล
เออ สูง สูง
โอเค
ไม่ได้นะครับ
ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมไม่บอกอย่างนี้
จริง
ทำไมไม่บอก
ไม่ได้เลยนะครับ
เอาเรากินข้าวซื้อขนมทำไง
ก็แม่โบทำข้าวให้เรากิน
ใส่ข้าวกล่องเหรอ
ใช่ใส่ข้าวกล่องก็ไปกินที่โรงเรียนเราไม่ซื้อขนมอะไรเลย
แล้วไม่อยากเลี้ยงเพื่อนอะไรหน่อยเหรอ
โอ้โหดีละดี
ผมได้60 บาทครับ
อ้าว
ประมาณนี้
ไม่เหลือ ใช้เกินด้วย
เอ้าแล้วใช้เกินแล้วเอาเงินมาจากไหน ยืมเพื่อน
ตัวเองไง
ผม50ครับ ไม่หมดครับ
เฮ้ย เอาดีที่โรงเรียนไม่ข้าวฟรีเหรอ
ไม่ฟรีไม่ฟรีข้าวจานหนึ่ง30ค่ารถ ถ้าไม่หักก็ตีไปเอาเก็บค่ารถมาเก็บที่บ้านประมาณนี้
อ้าวอ๋อ
คือจริงๆ โรงเรียนฮาริสเนี่ยเขาใช้การใช้จ่ายเนี่ยผ่านคีย์การ์ดซึ่งเงินค่าข้าวจะอยู่ในคีย์การ์ดอยู่แล้วฮาริสก็เลยจะเอาเงินไปแค่ค่ารถแค่นั้นเอง
ก็คือฟรี
ไม่ฟรี
ไม่ฟรีก็เสียตังค์อยู่ดีไงใช่ไหม
ของผมได้130ครับ
เยอะเหรอ
มีค่าเดินทางเยอะแยะเลย
สาหร่ายปะเนี่ย
แทบจะเขาไม่พอใช้
พี่ตุ๊กไฮโซอ่ะ
โอ้โห
ต้องรวยครับ
ไม่รวยครับ หมดทุกวันครับ
แล้วหมดเหรอ
หมดทุกวันครับไม่พอใช้ครับ
เลี้ยงสาวด้วยป่ะเนี่ยถึงหมดอ่ะ
ไม่มีครับ
ไม่เหลือไม่เหลือ
ผมได้วันละ100ครับ
ใช้หมดไหม
หมดครับไม่เหลือเลยใช่ครับ
ใช้ทำอะไรคะ
ส่วนใหญ่ซื้อของกินครับ โดยเฉพาะพวกของในห้างสรรพสินค้าพวกนี้ครับแพงแพง
ยังไม่มีครับ
ใช่มีครับ
ผมมีกำลังคุยอยู่ครับผม
เป็นผู้ชาย
รุ่นเดียวกันครับ
คดีพลิกเลยโอ้รุ่นเดียวกัน
ผู้ชายคะ
ผู้หญิงนี่ครับ
อ๋อนึกว่าผู้ชาย
ชอบผู้ชายครับ
สเปคเป็นไงสเปคเป็นไง
ตัวเล็กๆครับ
เฮ้ย
ใช่แล้วก็
สั้นๆมีกล้าม
อ๋อเหมือนอาทิตย์เลยดิ
ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ครับ ได้อยู่
ตึง
ได้อยู่
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
อะไรนะครับ
คนคุยครับใช้คำว่าคนคุย
16 ปีนี้17ครับเท่ากันครับ
เท่ากัน
7ก็อีก4 ปีก็เกณฑ์ทหารใช่ไหมแฟนตัว
ไม่ใช่ผู้หญิงดีครับ ไม่ใช่ผู้ชาย
แล้วแฮมมาคะมีแฟนยัง
ไม่บอกครับ อยากรู้ไปติดตามที่ IG ผมเองครับผมเห็นแฟนคลับหลายๆคนเข้ามา inbox แล้วก็หายไปนะครับเพราะผมไม่ตอบครับ inbox มาเต็มผมไม่ตอบส่วนใหญ่มาถามสวัสดีครับพี่ชื่อพี่เบคแฮมใช่ไหมครับถามอยู่อย่างเงี้ย เฮ้ย
ต่าง
พี่ตุ๋ยอยู่บ้านครับ
ตอนนี้พี่ตุ๋ยเขาออกทะเลไปเล่นบาสเกตบอลที่ NBA แล้วครับผม
เขาไปเรียนต่างจังหวัด
ใช่ครับเขาไปเรียนต่างจังหวัด
จังหวัดอะไรใครรู้บ้างคะ
อะไรสักอย่างครับแต่อยู่ภาคใต้
ปัตตานี
นครศรี
ใช่ครับนครศรีธรรมราช
อ๋ออยู่นครศรีธรรมราชนะครับ
แล้วก็ในกองเนี่ยคนไหนที่สนิทกับตุ๋ยมากที่สุด
ดาก้าครับ
เอาดาก้าเหรอ
ใช่ตอนนั้นอ่ะ
ตุ๋ยเรียนอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับเนาะโอเคเดี๋ยวมีโอกาสพี่ตุ๋ยก็จะกลับมาถ่ายเหมือนเดิม
มาแน่นอนครับรอบนี้ขนมกล่องละ200,000ครับ รอดูเลยครับ คำถามไฮไลท์เลยจีโอไปไหนครับ เอาเป็นว่ารอให้จีโอมาตอบเองดีกว่าครับผม
โอเคงั้นเราโทรหาจีโอกันนะ
โทรหาเลยครับผม
สวัสดีครับจีโอ
สวัสดีครับ
สบายดีไหมครับ
สบายดีครับเป็นดาก้าเป็นไงครับ
สบายดีครับสบายดีไหมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับจีโอ
สวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับจีโอ
จะกลับมาถ่ายคลิปอีกปะเนี่ย
กลับไปครับปิดเทอมเล็กนี่แหละ
ปิดเทอมเนี่ยนะ
ใช่
เฮ้ยหล่อขึ้นนะเนี่ย
ใช่
โอ้เพิ่งตัดผม
ตัดผมทรงอะไรครับ
ตัดรองทรงกลางครับ
เปียวครับเปียวครับแล้วตอนนี้พี่สูงเท่าไหร่แล้วอะครับ
ประมาณ170แล้วครับ
โอ้โหเข้านานเลยนะเบคแฮม
เข้านานเลยนะเบคแฮม
แล้วจะกลับมาเมื่อไหร่ครับ
ปิดเทอมครับปิดเทอมที่จะถึงนี้ก็จะลงไปกรุงเทพครับ
อ๋อปิดเทอม
อยู่เลยนะหรือว่าอะไรหรือว่าจะกลับไปอีก
ก็ลงไปเล่นเฉย
ๆอ๋อลงมาเที่ยว
นานไหมอยู่นานไหม
น่าจะเดือนหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
จริงเปล่า
จริงเปล่า
จริง
ดูไว้นะครับ FC ถ้าไม่มานะ ไม่และที่นู่นมีแฟนไหมไปอยู่นู่นอ่ะ
ไม่มีครับไม่มี
หล่ออย่างเงี้ยนะไม่มี
ไม่น่าเชื่อ
ได้ไม่ได้ข่าวว่าเป็นนักบอลอ่ะจริงว่าเนี่ย
ก็จริงครับก็เตะบอลอยู่ครับ
ได้ข่าวว่าเป็นแชมป์อะครับ
เดี๋ยวกลับมาถ่ายคลิปฟุตซอลด้วยกันเลยเนี่ย
และจีโออยู่จังหวัดอะไรอะครับ
อยู่สกลนครครับเด็ก
สนุกไหมอยู่นู่นอ่ะเราอยู่กรุงเทพดีกว่า
มันก็สนุกคนละแบบ
รู้จักแฮมไหมรู้จักไหม
รู้จัก
รู้จักโอเคอย่าให้พวกเรารอเกอร์นะแฟนคลับเขารอดูอยู่รอชมอยู่
ถามทุกคลิปอ่ะ
ปิดเทอมนี้เจอกัน
โอเค
เจอกัน
เห็นคอมเมนต์ไหมเขาถามหาทุกคลิปอ่ะ
เห็นอยู่ก็
เห็นรู้สึกไงรู้สึกไง
ไม่ก็ขอบคุณทุกคนที่คิดถึงครับก็ดูอยู่แต่ว่าไม่ค่อยได้ตอบไม่ได้อะไร
อ๋อ ครับ
โอเคครับขอบคุณครับพี่
ครับสวัสดีครับ
บ๊าย
บาย
ผมไม่ได้เป็นลูกครึ่งครับผมเป็นคนไทยครับแท้ๆเลยครับ
นี่
แล้วพูดภาษาอังกฤษอ่ะ
ก็ ไม่รู้เหมือนกันครับ
เอ้า ทำไมไม่รู้อ่ะ
อินเตอร์ครับ
อาจจะแบบ อ๋ออินเตอร์เป็นเด็กอินเตอร์ใช่ไหม
ไม่เคยได้อยู่ไทย
แล้วพี่อับดุลล่ะคะพี่อับดุลเป็นลูกครึ่งอะไรคะ
ผมเป็นไอ้นี่ลูกครึ่งอเมริกากับ
โอ้ไปเลยเมกาบางนาครับเมกาบางนาครับคนนี้ครับเมกาบางนา
เมกาตลาดสะพานสอง
เอาจริงๆผมเป็นลูกครึ่งอเมริกาครับแล้วก็เยอรมัน
อย่าโม้ครับ
เยอรมันโอ้โหหนักกว่าเดิมเลย
ให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับเยอรมัน
หวัดดี
หวัดดี
ไม่ใช่ลูกครึ่งครับไม่ใช่คนไทยด้วยครับ
ใช่
ไม่บอกประเทศนะ
แล้วทำไมพูดภาษาไทยเก่งจังอ่ะ
เรียนไทยตั้งแต่11ขวบที่แล้วนะครับ11ปีที่แล้ว
11ขวบที่แล้ว
11ปีที่แล้ว
แล้วในนี้มีใครเป็นลูกครึ่งอีกไหมคะ
ผม
เหรอ
ใช่
ครึ่งอะไรเนี่ย
ไทยจีนครับ
อ๋อ
ใช่
ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยอยู่ด้วยกัน2-3 ปีแล้ว
อ้าวเพิ่งรู้อ่ะ
ฮาริสไม่เป็นลูกครึ่งเหรอฮาริสอ่ะ
ผมเป็นลูกครึ่งไทยลาวครับ
เนี่ย ไทยเราหันไปดูหน้า
ผมจะเข้าคณะธุรกิจครับ
ผมธุรกิจเหมือนกันครับ
เฮ้ยทำอะไรธุรกิจทำอะไรอับดุลทำธุรกิจทำอะไร
ผมยังไม่รู้ครับรอโตก่อน
นี่
เปิดรถเข็นขายกาแฟ
นี่ตอนนี้เขาทำธุรกิจขายกล้วยทอดในโรงเรียนนะครับ ขายให้ผมนะครับซองละ10 บาทนะเพื่อนๆอยากรู้ไหมว่าทำไมผมถึงต้องพูดแบบนี้เพราะว่าซองที่อับดุลซื้อมาเนี่ยมันประมาณนี้ใช่ไหมครับมันได้เยอะใช่ไหมแล้วเขาเอามาแบ่งขายให้ผมเนี่ย มันเนี่ย10 บาท
นิดเดียว
ใช่นิดเดียวผมโคตรโกงผมไม่อิ่มไงผมประท้วงเนี่ย
ไม่อิ่มก็ซื้ออีกนะครับ
เนี่ย
10 บาทกะอิ่มเลยเหรอครับ
เขาเอาเปรียบผู้บริโภคนะครับคนนี้
10 บาทกะอิ่มถ้าซื้อสัก30ก็อิ่มนะ
โอ้
ซื้อข้าวดีกว่า
จริง
ก็ซื้อข้าวไม่ได้บอกให้ซื้อ
แล้วฮาริสล่ะคะ
นิเทศครับ
อ๋อ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
อยากเป็นอะไรเรียนนิเทศอยากเป็นอะไร
นิเทศมันเกี่ยวกับอะไรอ่ะนิเทศมันเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
เอ้า อยากเรียนนิเทศแต่ไม่รู้ พวกแบบ ใช่
เป็นพระเอกไหม
อยากเป็นนักแสดงอยากเป็นเบื้องหลังอยาก
แสดง
ทำงานกล้องไฟอะไรว่าไป
เขียนบทกันเลยครับ
นี่แต่ก็มีแววกับช่องละมีแววกับช่องละ
แล้วตุ๊กล่ะคะ
ผมอยากเข้านิเทศครับ
อยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็น ทำงานแบบหลังกล้องนะครับแบบถ่ายหนังอะไรเหมือนพี่
อ๋อมี
กล้องในตัวเองเหรอครับ
แม่ล่ะคะ
ผมอยากนิเทศครับเพราะว่าน่าจะเป็นทางที่เข้าได้ง่ายที่สุดครับเนื่องจากว่ามีผลงานกับช่องนี้ครับก็ชื่นชอบการแสดงครับ
ผมดัดมาครับ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเดดล็อกป่ะครับ
ใช่ครับดัดมา
ใช่ต้องเศษ
แล้วคุณดัดมาเหมือนกันนะคะ
ไม่ใช่ผมธรรมชาติครับ
เอ้า ไม่เป็นไรก็ทำ
ธรรมชาติจริงผม อยากโศกมันทำได้หลายทรง
อันนี้ตัดอะไรครับตัดอะไร undercut ป่ะครับ
ผมบอกช่างว่าเอา ผมเข้าไปบอกช่างเอาไอ้ทรง18ครับ
ทรง18
เป็นแรงงานของ18
ทรงอะไรก็เขาเขียนเบอร์ไว้ว่าจะเอาไหนก็บอกเบอร์ไป
อ๋อเขียนเป็นเบอร์ อะไรฮาริส ตัดทรงอะไรฮาริส
มัน เอาทรงต่ำอ่ะ
เอ้าถามก็ไม่ใช่ช่าง
เราลองต่ำอ่ะ
อ๋อคอมมา
เนี่ย
เหมือนมาม่าแล้วครับ
เล่นมุกมาม่าเฉย
พี่ลีตัด buzz cut ครับ
นี่
ต้องเรียนรอดอครับก็เลยต้องตัดตรงนี้
ไม่ตัดมาหอกอ่ะ
มั่วเลยต้องเรียนรอดอครับก็เลยต้องส่งนี้ ไม่งั้นไม่ผ่าน
ผมเปลี่ยนทรงบ่อยครับอันนี้ก็จะเป็นคอมมาครับเพิ่งตัดครั้งแรกเป็นทรงเซ็ตแต่ผมไม่ได้เซ็ตก็ ทรงปกติทั่วไป
ผมชอบมวยไทยครับ
อุ้ย
นี่
ล้อที่มาของคลิปมวยไทยก็คือมาจากการชอบมวยไทยด้วยป่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะไปแข่งไหม
ไปนี้ไปแข่งครั้งหนึ่งในชีวิต
ที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อยากรู้ดูใต้คอมเมนต์
มวยวันบอกไป
มวยวัน
มวยวันวันวัน
วัน
แชมเปี้ยนชิพ
เฮ้ยไปต่อยวันเลยเหรอ
ต่อยงานวัดโหดนะ แล้วคุณล่ะคะ
ผมเป็นนักบอลครับช่วงนี้กำลังติดทีมเยาวชนของลิเวอร์พูลอยู่ครับ
อ๋อพอเลยครับ พอเลยครับถึงว่าเลยครับฝีมือได้แค่นี้ครับเอาดีๆเอาดีๆเอาเป็นนักกีฬาอะไรเอาดี
ผมอยากเป็นนักบอลครับ ช่วงนี้เป็นเยาวชนของหมูน้อย FC ครับ
บาสครับตอนนี้ครับ
ๆนี่เขาดูซากุระหงิมาฮะซากุระหงิมาก็เลยมีแรงบันดาลใจการเล่นบาสเลย
มันดูมาตั้งนานแล้วแต่เพิ่งได้เล่นนะ
เนี่ย อาตุ้งอะครับ
ของผมเป็นบาสเกตบอลเหมือนกันครับ
พูดจริงเนี่ย
จริงจริง
ใช่
นักกีฬาโรงเรียนป่ะ
แต่เคยมานะ ผมเคยดึงน้องเข้ามาซ้อมอยู่ตอนนั้น แต่น้องเขาซ้อมแป๊บเดียวแล้วก็ออกครับ ก็เคยมีโอกาสได้ซ้อมได้เล่นด้วยกันอยู่
ใช่
จริง ๆ หลาย ๆ คนอาจจะลืมไปแล้วนะว่าจริง ๆ แล้วดาก้าเราเนี่ยเป็นสาย street มาก่อนนะ
ใช่ครับ
จริง ๆ เมื่อก่อนดาก้าเล่นสเก็ตบอร์ดนะ
ใช่ fingerboard ครับหลายๆคนน่าจะจำได้นะครับ คลิปที่มี feel เป็นไวรัลนะครับโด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 
โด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 
อันนี้ขยี้ได้ใช่ไหมอันนี้ขยี้ได้อยู่นะ
ทุกคนชอบหลายกีฬาใช่ไหมแบบผ่านมาหลายช่วงอายุก็เปลี่ยนกีฬาไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับ อย่างตอนแรกผมก็เล่นบาสครับ ชอบบาสมากครับ จนมาถึงจุด peak ชีวิตก็คือได้ไปดูบอล แล้วปรากฏว่าก็ชอบฟุตบอลมาจนถึงตอนนี้เลยครับ
ถึงว่า
ไปเล่นแบดหรือยัง
แบดยังครับ ตอนนี้ยังไม่มีแรงบันดาลใจไปทางนั้นครับ ทีนี้เราขอถามท่านผู้ชมทางบ้านกันบ้างนะครับ ว่าท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยชอบคลิปแบบไหนของช่องเรากันบ้างครับผม
ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราจะทำคลิปแนวๆแบบโตขึ้นนิดหน่อย
ใช่
ชอบไหมครับ
ใช่ครับ
ได้เลยนะครับ
มันชอบแบบแนวดุดันหรือแนวกีฬาหรือแนวแบบตลก
ต่อสู้ตีกันอะไรอย่างนี้ ถ้าชอบก็บอกกันด้วยนะครับผม แล้วเราก็จะมีแนวความรัก แนวแบบสดใสวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ มีหมดแน่นอนครับ เพราะว่าช่องเราตอนนี้กำลังจะไปสู่ 3 ล้าน subscriber นะครับผม แล้วก็ช่วยกันกดให้มันถึงนะครับ โอเคครับสำหรับนันนี้นะครับผมถ้าอยากให้มีคำถามอยากให้เรามานั่งตอบอะไรแบบนี้อีกนะครับ ก็คอมเมนต์บอกที่ใต้ล่างคลิปนี้กันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้พวกเราขอกดอะไรกดไลค์ครับ กด
แชร์
และกด
subscribe ครับ
ผมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉัน ร่วมทางเราจะไปด้วยกัน เช็คอิน ตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอ ฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหน ถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไหรหัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ